โดนล้อตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเลยคางยาวบ้าง หน้าแม่มดบ้าง หน้ากล้วยบ้าง จะเรียกว่าเป็นปมถึงทุกวันนี้เลยก็ได้ทำให้เวลาออกไปข้างนอกไม่มั่นใจกับรูปหน้าของตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ เจนนิเฟอร์นะคะ วันนี้ตัดสินใจมาผ่าตัดศัลยกรรมร่วมกับการจัดฟันที่โรงพยาบาลยันฮีค่ะ เหตุผลที่มาทำที่นี่นะคะ หลักๆเลยก็คือหนึ่งเลยคือเรื่องการบดเคี้ยวอาหารค่ะ ก็คือเรื่องการสบฟันที่ทำให้บดเคี้ยวอาหารได้ไม่ค่อยดีค่ะ อย่างที่สองเลยคือเรื่องการนอนหลับค่ะ เวลานอนหลับก็จะรู้สึกได้ว่ามีน้ำลายไหลค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือโดนล้อค่ะ ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเลย จริงๆแล้วอยากจัดฟันมาตั้งแต่อายุ 11 ขวบแล้วค่ะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่าเคสของหนูเป็นเคสที่ต้องได้รับการผ่าตัดร่วมด้วยค่ะ เขาเลยแนะนำให้มาโรงพยาบาลผ่าตัดเฉพาะเลยค่ะ หนูก็เลยได้ศึกษาแล้วก็ได้มารู้จักกับโรงพยาบาลยันฮีค่ะ ก็เลยเลือกที่นี่เพราะว่าที่นี่มีครบจบในที่เดียวค่ะ ไม่ว่าจะคุณหมอจัดฟันหรือว่าคุณหมอผ่าตัดขากรรไกรค่ะ
สำหรับเคสของน้องเจนนิเฟอร์นะครับเราก็ได้มีการตรวจประเมินตั้งแต่วันแรกที่น้องเข้ามาเลย โดยที่จะได้พบหมอจัดฟันและก็คุณหมอผ่าตัดตั้งแต่วันแรกเลยนะครับหลังจากที่น้องเขาทำการจัดฟันเป็นระยะเวลาประมาณ 7 เดือน ก็จะได้ไปพบกับคุณหมอผ่าตัดเพื่อที่จะได้ทำการนัดวันผ่าตัด หลังจากผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องเขาจะต้องมาเจอหมอจัดฟันอีกหนึ่งครั้ง เพื่อทำการจัดฟันจนเสร็จนั่นเอง โดยระยะเวลาในการจัดฟันหลังผ่าตัด ก็อยู่ที่ประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีเท่านั้นนะครับ
ตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจว่าหน้าเราต้องทำอะไรบ้างอะค่ะ แล้วพอได้มาคุยกับคุณหมอก็เลยได้รู้ว่า อ๋อ จริงๆกรามเราไม่ได้มีปัญหาแค่กรามล่างแต่มีปัญหาถึงกรามบนด้วย เวลาพูดถ้าสังเกตได้เลยก็คือฟันล่างจะไม่โผล่จะมีแต่กรามล่างที่โผล่หมอก็เลยบอกว่ามันไม่ได้มีปัญหาแค่กรามล่างแต่มีกรามบนด้วย
สำหรับเคสของน้องเจนนิเฟอร์นะคะก็เอาข้อมูลของขากรรไกรของน้อง โดยการสแกนฟันแต่ละขากรรไกรบนแต่ละอัน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำ CT สแกนทั้งกะโหลกศีรษะของน้อง แล้วก็เอาข้อมูลทั้งสองอย่างเข้าไปในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระบบ IPS แล้วก็จะเอาข้อมูลที่ได้มาเนี่ยค่ะมาคำนวณหาว่าความผิดปกติของใบหน้าและขากรรไกรของน้องเนี่ยอยู่ตรงไหน เราจะต้องแก้ไขยังไง พอเราได้ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะทำการเลื่อนกระดูกขากรรไกรของน้องในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะเอาข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเอาไปทำเครื่องมือที่ใช้ในการผ่าตัดที่เรียกว่าเวเฟอร์ จากการที่เราเนี่ยปรับกระดูกขากรรไกรบนเนี่ยให้มันกระดกทางด้านหลัง เพราะฉะนั้นโหนกแก้มตรงนี้เขาจะออกมาแก้มตรงนี้เขาจะมีเนื้อแก้มมากขึ้นอันนี้พอเราที่หลังจากที่เราเลื่อนขากรรไกรล่างตามเข้าไปเนี่ยของเดิมที่มันจะมีร่องลึกตรงบริเวณจมูกตรงนี้นะคะ มันก็จะหายไปเพราะขากรรไกรล่างมันถอยไปแล้ว เพราะฉะนั้นหน้าน้องเนี่ยจะดูหวานขึ้นละมุนขึ้นด้วย แล้วร่วมกับการที่เรากรอแต่งคางบริเวณนี้จากของเดิมที่ของน้องเนี่ยเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมๆเราก็จะกรอแต่งให้มันมนกลมมากขึ้นเพราะฉะนั้นหลังผ่าตัดเสร็จแล้วใบหน้าน้องก็จะละมุนมากขึ้น ดูสวยหวานมากขึ้นค่ะ
ตอนนี้ก็คือเตรียมตัวที่จะได้รับการผ่าตัดแล้ว คุณหมอแล้วก็พี่ๆพยาบาลทุกคนนะคะ ช่วยให้คำปรึกษามาพูดคุยด้วย ทุกคนน่ารักมากๆและทำให้หนูอุ่นใจขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็สบายใจมากขึ้นแล้ว บอกลาหน้าเก่าเตรียมเจอกันเลยนะคะ หน้าใหม่ เจอกัน EP หน้านะคะ เดี๋ยวไว้เจนจะมาอัปเดตทุกอย่างให้ดูนะคะ บ๊ายบาย